สวัสดีครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมารีวิวยังจุดชมวิวดอยช้าง หรือว่าจุดชมพระอาทิตย์ตกดอยช้างนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลวาวีอำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินรีวิวพื้นที่โดยรอบแห่งนี้เลยละกันครับ จะเป็นจุดชมวิวของดอยช้าง ตรงโซนนี้ก็จะมีที่นั่งรองรับนักท่องเที่ยวด้วย มาชมด้านหน้าตรงนี้ให้ชัดๆนะฮะ จะมีข้อความว่าเก็บตะวันดอยช้าง ก็เหมือนเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปภายในณจุดนี้ ด้านบนนี้เป็นภาษา น่าจะเป็นภาษาของชาวเขานะฮะ มะอะไรสักอย่าง มะเดเมียสักอย่างนะฮะ แล้วก็พาเดินเข้าไปด้านนะฮะ ชมพื้นที่โดยรอบณจุดนี้นะฮะ ณจุดนี้ก็ตกแต่งสวนเป็นสวนดอกไม้นะฮะ ตอนนี้ดอกไม้บางส่วนก็คงจะเหี่ยวเฉาไปแล้ว ด้านบนผมตรงนี้นะฮะ ก็เหมือนมีไม้ไผ่เป็นหลังคานะฮะ แล้วมองหันหลังกลับไปยังจุดที่ผมเดินผ่านมา ชมพื้นที่โดยรอบนะฮะ จะเป็นต้นไม้สีเขียวสูงใหญ่ฮะ ปกคลุมพื้นที่ตรงนี้ ชมดอกไม้ฮะ ดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อน มองทะลุออกไปยังภูเขานะฮะ ทางฟากโน้น จุดนี้นะฮะ น่าจะเป็นจุดชมวิวครับ มายืนมานั่งชมวิวณจุดนี้ แล้วมาทางด้านนี้กันบ้าง ทางโซนด้านนี้ก็เดิมน่าจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะฮะ ก็เหี่ยวเฉาตามกาลเวลา แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะฮะ ดอกไม้สีเหลือง สีขาว ชมพูนะฮะ ซูมเข้าไปชมดอกไม้ให้ชัดๆหน่อย ชมดอกไม้นะครับ แล้วมาชมด้านบนฮะ ชมภูเขาที่ปกคลุมด้วยต้นไม้สีเขียวขจีนะฮะ ยอดดอย เดี๋ยวซูมเข้าไปนะฮะ ซูมเข้าไปชมยอดดอยณจุดทางด้านหน้านี้นะฮะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแปลงนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนชมซ้ายขวานะฮะ เดี๋ยวซูมเข้าไปทางด้านหน้านะฮะ ดอกไม้สีส้มแดงนะฮะ ที่ยังมีดอกอยู่นะครับ แล้วซูมกลับมาครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะฮะ ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นักท่องเที่ยวก็มากินลมชมวิวณจุดนี้ได้ ณจุดนี้น่าจะเป็นจุดหลักนะครับ ของการชมวิวของดอยช้าง ส่วนหนึ่งก็จะมี ต้นไม้นะฮะบดบัง ก็จะทำให้เห็น วิวในบางส่วนฮะแต่จุดนี้คือถือว่าเป็นจุดที่ชมวิวได้ชัดเจนที่สุดแล้วนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะฮะ พระอาทิตย์สาดส่องด้านบนนี้นะครับตอนนี้เวลา 4 โมงกว่า พาชมภูเขานะฮะหรือว่ายอดดอยของ ดอยช้างครับ เทือกเขาดอยต่างๆนะฮะในพื้นที่ของ ดอยช้าง ตรงโซนแถวนี้นะครับก็จะมีทั้งดอยช้างแล้วก็ดอยวาวีนะฮะ ตอนนี้ผมซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะฮะเห็นยอดภูเขาหรือว่ายอดดอยทางด้านหน้าให้เห็นชัดๆนะครับณจุดนี้เป็นจุดชมวิวดอยช้างครับ เดินมาทางฟากนี้หน่อย ทางด้านนี้ก็จะเห็น ดอยอีกด้านหนึ่งนะฮะอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวซูมเข้าไป หลักๆในเรื่องของจุดชมวิวดอยช้างก็กินลมชมวิวธรรมชาตินะฮะอยู่บนที่สูงชมดอยภูเขาต้นไม้สีเขียวท้องฟ้า แล้วถ้าเวลา5 โมงกว่า6 โมงกว่าก็ จะมาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ตอนนี้เวลา4 โมงกว่า ถ้าเป็นเวลา6 โมงกว่าตรงนี้คงจะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามเลยนะฮะ ถ้าเวลา6 โมงก็พระอาทิตย์ตกทางด้านนี้นะฮะ ยังไงผมพาเดินออกจากตรงจุดนี้ก่อนละกัน ให้ ชม ทุ่งดอกไม้สวนดอกไม้ณจุดนี้นะฮะที่ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ ยังไงก็ขอเตรียมจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวยังจุดชมวิวดอยช้างหรือว่าจุดชมพระอาทิตย์ตกดอยช้างที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับที่ช่อง YouTube โอมเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวรีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ